มันบ่มาบอกก็บ่ไปเท่านั้นแหละ ให้น้องกินแหน่ ให้น้องกินแหน่ให้น้องกินแหน่
ได้ ข้าวดูดให้ลูกกินอย่าให้มันกินหลาย
ให้น้องกินพอมีแห้ง ท่อมึงไปถิ่มซะซะ
ไอ้วินถิ่ม
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืมควันกุ้ม
มาแล้วก็ผักปากน้ำลูกน้ำร้านนี่นะซื้อซื้อ น้ำปั่นมากับมาปั่นให้ลูกให้หลานกินซ้ำเนี่ยเอาหยาดกันกินบาดเนี่ยเอามึงตาย <laughs> มันหายอ้ายมันยาว มันบ่ออกกันมา <laughs> เออให้น้องกินให้มันออก
หายเป็นเป็น
มันโอ้ยมันบ่ถือปากน้องซ้ำ โอ้ยวินเลย
แซ่บบ่
อืม
แซ่บ
<coughs> หน้าใสเจ้าอยู่หน้าใสเดี๋ยวนี้ นี่นี่ให้ติดกำแพงนั่นทางใต้นี่นี่ให้ติดผานี่ เออให้ลุ่มอะไรให้นอกหัวไปนะ เฮาก็เป่งน้ำออก เจ้าสิปลูกน้ำใช่สะ ปลูกน้ำหัวโพ้นนะบ่ ปลูกน้ำหัวโพ้นนะ
เขาขุดเลิกอยู่บ่เนาะ
ดูกระปุกเฮ้ย ไม่ใหญ่มีพี่น้องเอ้ย กะนั่นแหละ ใหญ่มีเพิ่นสิหาเลาะบ่องปลูกอัน หมากอัน หยังก็บักพริกมะเขือ
อืม เพิ่น
อันนี้
เขาเอาเบี้ยมาเครือมาจากบ้านนี่
สาวากับลูกสิเอามาปลูกบักกะโพดพี่น้อง บอกคันว่าคันดูคันดูกะปลูกว่ะ น้ำในน้องก็กุ้มอยู่ดอกว่ะ
เอาห่างทำได้ว่าเจ๊ทำนี่เลยเนาะ เห็นของเขาน่ะก็ทำนี่เลยเนาะ หรือถี่กว่านี้
คุ้มละสองต้นบ่
อืม ได้เลยนะซอง
มันมันบ่ถี่มันบ่น้อยโพดบ่
บ่น้อย แต่ว่าความห่างมัน
ต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพดมันก็ต้นบ่ใหญ่แค่ใบมันจางออกซื่อๆ อย่าขึ้นกองเฟืองมันคันมันคันลงลง
เดี๋ยวพุทธะค่ะพุลูก
<coughs>
ฉะเขาแคมขั้นพุ่น
ว่าให้เพิ่นนั้นมาปลูกผักนำกับเพิ่นว่าเพิ่นปลูกอยู่บ้านแล้วว่าซั่น
โอ้โหพักกะพักบัวไอแม่เรืออยู่
ก็มาปลูกพู้นน่ะหัวก็เฮ็ดแล้วมีแต่มาขุดนานโลด
ที่ได้หาที่คุ้มอยู่บ่เบิดให้ ร้อยมึงอยากเขาจีมึงอยากกี่มากระโพดอยู่ร้อย
สวัสดีป้าลุงละแม่
บ่ร้อย มึงอยากกี่ข้าวโพดอยู่ ขุดคุ้ม
ว่าขุดเป็นหมากเสียมกินหัวน้องซะเด้อหมอน่ะ มึงดูเอื้อยน่ะนมพองน่ะน้องยังเป็นเปียอยู่
นี่เฮาก็สิเอาฝุ่นมาลงเฮาก็สิส่งจังหดน้ำเป็นเน็บ
อืม ขี้แกบบ่
ปลูกพันธุ์ข้าวเหนียวเนาะมันจังกินแซ่บ
<coughs> จะแม่นกูบ่มักกูน่ะ
เขาหมักสีเหลืองแหละ
เฮาผัน เฮาผัน
อืม
เขาบ่หมักแบบสีขาวมันจืด
เออ ขุด เพิ่นว่าสิแอ้มแล้วจั่งสิปลูก ขุดนานไว้
เอาฝุ่นลงขี้ดินน่ะแล้วซัดอีก
ของอีว่าเราว่าอยากปลูกก็ไปขุดของแนวอ้อมแล้วแล้ว มีแต่สิเอาตะนางมาอ้อม ลักก็เฮ็ดแล้วแหละ
พ่อวินชนะมันจะ
เพราะมันกว้างอยู่พู้นน่ะพู้
จะเอามือวิ่ง
บ่แม่นสิได้ปลูกเบิดเราก็ว่าสิปลูกกัน
แบบเขาว่า
ผักทุกอย่างหั้นแหละ พอได้เก็บกินแล้วก็
ขุดเลิกแท้
สิปลูกหมักถั่วหมักแตงพอได้เก็บว่ะ
ขุดสำนี่ตัวบัด บัดต้นมันใหญ่แล้วบ่หดได้ ได้น้ำเขาให้หน้าโลด
อืม
แบบได้จากจากก็ไหล เขาตามคุ้มโลด
เออสามมือจึงหดเถือหนึ่งนะคะแนวน่ะ
ทิศละเทื่อ
อืม อืม
เขาเอาน้ำเขา
มันบ่เปลืองปานใดดอกบักโพดน่ะ มันบ่คือบักมันบ่คือบักโมได
เขาเอาน้ำเขาเลยทีละเทื่อ โอ้ยได้กินน้ำเย็นบัดของแล้ว
<laughs> หยกเลยเลย
ตาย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  สิได้ไปเฮียนแพทย์ซะกินหลายหลาย
เหี่ยจนเหี่ยบ่กินหลายหลาย บ่เขียว
อีพวกมันเทียมดีๆอยู่กับไปถึง
แล้วแล้วคุ้มหนึ่ง
ใช่บ่ได้ถิ้มมันเอาไว้ขุดอิหยังอยู่ทางใต้ ขุดอันต้นไม้ไว้ควนดินต้นไม้มัน
เมเซียมีอันหนึ่งในสนาม
โอ้โหฮ้อน
ตาราง
เขาเขาเสร็จจะเอา
<coughs>
เสียมนี้มันไม่ใช่
โอ้ยมันมาหา
มันขุดยังมันไปขุดไหหลุมพวก มัน เฮ็ดฮอดไหหลุมมันก็ได้อยู่ดอกแต่ว่ามัน
มันขุดจิรอ
มันสิเปลืองน้ำเจ้าหลายให้ บกว่าว่าผู้ใดสองไห้
ยับน่าเลย
เพิ่นสิปลูกบักกะโพดพี่น้องพันธุ์เอามาแต่ไทยว่าซั่น อืม
หามันซื้อหาสิบเมตรร้อยกว่าบาท พันแค่พันสังกะปั้นกะปั้น
โอ้มันก็กินบ่อิ่มแล้วแนวน่ะ
<laughs> จักแล้วสิลองเบิ่ง
สิบหมากก็บ่อิ่มเด้อคะแนวน่ะกูบ่กินหลายนี่
หมาเขายังบนค่ายชอบ
<laughs> สองหมากยังบ่ละคายท้อง <laughs> มันแนวป้าคัก
เดี๋ยวสิไปซื้อพันธุ์หวานมาใส่น้ำอยู่
เออคันพันธุ์เหลืองๆน่ะกูมักอยู่ดอก
เขาหมักคือกัน มันได้รสชาติกว่าอีก
พันธุ์เหลืองๆน่ะก็สิไปซื้อมาใส่จักน้อยพอได้กิน
เจ้าหมักที่ยังมากับ ที่เหลือ
โอ้ยง่ายตกคะน้าซะน้อยาแม่เอ้ยจะแม่นเด้ อืมยกใส่คักปานหยังพู้
ผักนะกับกับน้ำเย็นน่ะ มึงกินโลดปอบมึงสิขึ้นอยู่ดอก
อือ เจ้าคำบ่ได้สิมีงานดองแม่ใหญ่มีเด้อยากกินซี้นเด้
ยังบ่ทันได้พันแท้เถื่อเลย
วิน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 แม่แม่ใหญ่เหมือนสิเอาผัวได้มึงให้ละเอาอยู่ โอ้ โอ้ เสียงเอ้ย
ยังบ่ทันได้พันจักเถื่อน้อยลอย
พูดเป็นสี่เหลี่ยมนี่แหละ
อืม
เออกูพูด
อืม
ก็ได้แล้วกันพูดเป็น
เอาที่บักวินก็ได้
กันพูดเป็นก็วงบุญ
ยกคอมึงเลี้ยงได้เลย
เรื่องเห็ดหัวนั่นมันแตก
เด้อในสวนน่ะไปถามเด้นะเด้นะ ในตาอันในนานพักนะ
เรื่องเห็ดหัวนะมันแตกเบี้ยจังคุเห็ดก็ได้
เออโอ้ยงัวควายไก่กับมาฝากเลย
ไก่แหลเนาะมึงก็สร้างว่าว
มันสิบ่บินเขาสิเจน
บ่บิน บ่เคยบินได้
แบบวงมุ่น
บ่เคยบินแล้วมันบ่มีเครื่องปลูก
อือก็คนอยู่อยู่
บัดมันมีเครื่องปลูกได้สบาย
ก็คนอยู่อยู่
คอแล้วมัน
คันเห็นกันไล่บ่เห็นก็ปลามันจิกนั่นแหละ <coughs> ป้าแดดแห้งท่านผู้ชมเว้ย
จังสิ
เสียมฮักเด้อล่ะมึงง่ายนะ
กว่า
หมากเสียมนะอ่อนอ่อน
เป็นหมา
เฮ้อ
อีกสามเดือนเป็นหมา
ว่าน้ำพักเอียงกระโดดแท้
<laughs> มันไปยางนานใหญ่บ่
สามเดือนเป็นหมา
ความคน
ยังวะ
เก็บพอดีหัวซักอุ่น
บ่หาไปหรอก
<laughs>
จนเต้นกับโบวิด
แตง
ปลูกจักนานละพักนะบ้านน่ะ
ท่านบุกหมดแตง
โอ้ยผักบัวสามน้ำ หอมป่อน้ำหนึ่ง
เฮาก็สิว่าสิปลูกสองสามนานหั้นแหละพอได้คั่นส้มกินว่ะ เฮามักคั่นส้มผักบัวน่ะ
เอาไว้ผักกาดหน่อยนะ
แม่เจ้าคือผู้ชาย
โอ้ยกูพูดได้จำได้เลยวิน กูเจ็บแขนกูก็จะบอกคุณ
อันแรกก็บอกให้เอาผัวอยู่นะวิน <coughs> โอ้ยซับตีนตัวเองซะเด้อนางงาม
ร้อยจะจะกี่ข้าวโพด จนได้ลงทุนคูดน้ำคูบ่ลอย
โอ้ยซับตีนตัวเองนะยาวมึงดูมันยาบซับนะยาว <laughs> ซับปะซับเขางามค่ะ
ร้อยจังหน่อยซับกินตัวเองนะ
นะ ทรงผุ่นทรงพุยใส่สันสีงาม
แล้วอันนี้นะ ฝุ่นก็หากระตักจะสองสอบ
ขี้แกบเน่านำเยอะยาวนี่บอกไปแกะเอาขี้แกบเน่านำเด้อ
เขาปลูกผักบ่แม่นติแกบเน่า
แตงเลย
โอ้ยใส่ได้เบิดนั่นแหล้ว
โอ้โอ้ จกก็ออกเลย
มึงดูเลยเอามาดูนี่นะ
อุ้ยดินจกก็ได้
เบิ่งว่าสิซับตีนนะเบิ่งดู
ปานริมปานริมจกไม่ห่างไม่หมายแล้วบ่
เบิ่งเลย
<coughs>
เอามาเบิ่งเบิ่งเอามาเอามา
โอ้ยบ่เป็นตาดอกบักวินเหตุนั่น ฮะ
ก่อนจะเป็นหัวเป็นส่วนก็สิสารวนวุ่นวายหน่อยจักหน่อยพี่น้องจ๋า
นี่น่ะ ยกไปเลยหนึ่งเอาเลย
ก่อนสิได้กินก็บ่แม่นของข้อยเนาะ
เออ ป้านี่ซื้อเขากินอัน
ต่อเขาอยู่ได้บ่
เออเขาให้หน่อยว่าบ่พอใจเพิ่นอีก
กล่องก็สั่นอยู่บับๆบ่ได้ใส่กันสั่น
ให้ขาหัว
ค่ะหัวอีสังเฮ็ดตายเองเนาะ
ไม่หลุดก็หลุดลวงหลุดกัน น่าจะ
ลงลง
น่าจ้างบ่ใหายขาหัวบ่ค่ะ
ออก
จักเล่ไผสิฮู้
กูสิพูดวางมันจังบ่แดด
เขียวออกมาอยู่น้ำป่าพี่
วาง
ออกมาออกมา
อ๋อ
พูด
เรื่องอยู่คุมมันน่ะกูน่ะ
ใครน่ะ แมว อืมข้าแมวอืมพี่น้องมีดารามาหา <laughs> นั่นตายกันเนาะ มาเนามึงหากะว่าเนาะ ยังเฮ้ย เดี๋ยวเฟ่ มาได้ได้ ก็จะปลูกมะกะโพด
เห็ดสวนครัวกิน
<laughs> กุดกบยังสิคุดไก่แท้
วินมันก็ห่าง
สาออกลูก
อืมเมื่อยแล้วเอื้อยเอื้อยเมื่อยแล้วนั่ง
มึงได้จะคุมลอย
มันเอาเสียมเข้าไปเขาได้สามตัว
คุ้มเท่าไรเจ้าเขาก็ได้คนละคุ้ม
เขาได้สาม
ตำหมวด
มันมายังบักที่ได้เด้ ฮะ
มีผู้สาวมาหาพี่น้องผู้สาวมาหาอยู่เถียงมีหยังเนาะ
สบายดี
มีเวียกบ่มีเวียกบ่มาบ่
มีเวีย เดินบ่ได้เห็นหน้ากันโดนเฮ้ยเรามาหากัน
<laughs> อืมเรียนหากันโดน
แม่นมาบอกขึ้นเฮือนเด้อเฮ้ย
อืมโดยโดยโดย
ขึ้นเฮือนสองไม้คำหนึ่ง
กะเช้าเนาะ
แม่นจะเศร้าจ้ะไปเบิ่งไปแย่งมันอันตั้งแต่วันที่สิบสองเฮ้ย
อืม อ้ายมันสิตายนะ
มาไปได้แล้ว
<coughs> วัน
จัดการแน่ลูก
วันที่สิบสองขึ้นนะวันที่สิบสาม
แม่นเฮ้ย ขึ้นวันที่สิบสามวันที่สองไปเบิ่งกั้
โอ
มามึงบอกบ่แม่นมาแคทบ่
นตอนแรกเฮ้ยตอนแรกไปเบิ่งนำกัน
โดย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 
บ่แม่นมาแคทหาบ่
หัวเพิ่นไปไสเฮ้ย
อืม
โดมาข่อย
เต้นน้ำเพิ่นเต้นอันสำหรับอันนั้นสีไว้อันไปกลางอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ้ย
ถ้าพ่ออันไปเผามากูแลย่ามกูเกลือเขามาแหลนลูกเขาไปใส่ลูก
ก็เดี๋ยวว่าสิเอาลำเรื่องมาให้พ่อ ว้าคืนเฮือนบ่เอาเลยลำเรื่องเนาะ
เต้นบ่เอาไปแต่ตอนแรกบ่เอาไปเอา
บ่เอาแล้วลำเรื่อง
เอาไปแต่ตอนแรกมันน่ะนะบ่เฮ้ย
เอาลำวงยัง
อะไรเฮ้ย
เอาไปแต่ตอนแรกมือสิบสองบ่เต้น
แม่นเฮ้ย
เว้ยแมวลำวงยัง
ฮะ เอาของตามี
เออพอได้เต้นหยอกๆแดก
พอได้เต้นแม่น
<coughs> ป้าอลวงผู้ตินี่นะ
ดึกๆแดก แม่นม่วนกันเองแล้วเฮ้ย
ๆหอดหกโมงแรง
ป้าดอลังการงานสร้าง
ม่วนกันเบิดมื้อเช้าค่ำ
เสพเสพกลางเว้น
กลางเว้นกลางคืนมันเมื่อยเฮ้ยมันเพลีย
เอาขึ้นเฮือนขึ้นกลางเว้นเนาะ
ของกลางเว้น
สบายดีพี่น้องเอาโต๊ะลงไปลิขิตไหม
เสพกลางคืนมันเช้ามากก็ขึ้นบ่
เอาลงรถคนละคุ้มกับเอื้อยนะ
ก็คันซั่นตกบอกเพิ่นได้บ่เฮ้ย
แม่นบ่
อืมอืม
เอ็งอยากได้เต้นนำจักสามอันแล้วก็โต๊ะจังหาสุดไว้พออันอันเสริมตัวเก่าซื่อ
เต้นมีสองอันบ่เด้เฮ้ย
มีถึงสองบ่
เออ
เออเอาสองก็ได้
เต้นคือว่ามีแต่สองอันได้
อืม
แล้วก็โต๊ะน่ะจักจักสูตรเองบ่ฮู้
บ่โต๊ะนี้ก็แค่หาสุดก็พอเอาไปเสริมซื่อ
<coughs> โอ้เอาแต่เต้น
แม่ โต๊ะก็อยากได้อยู่เอาไปเสริมซื่อๆเพราะเองเช่าโต๊ะมาแต่ปากซองแล้ว
โอ
เอาไปเสริมไว้ซื่อ
้
จะเสาโต๊ะจีน
เออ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 
แม่
โอ้มันยาวโพด
อืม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 
บอกจีนมา
อืมอืมสิบอกเพิ่น
มันบ่ใกล้โพดสิว่าน่ะ
มื้อนี้ที่เท่าใดแล้วนี่
บ่ใกล้ดอกซ้ำนี่
มื้อนี้นะเฮ้ย
เฮาเห็นเขาปลูกก็ซ้ำนี่แหละ
มื้อนี้วันที่สิบเลย
ที่สิบมื้ออื่นเฮ้ยมื้ออื่นติอ๋อมื้ออื่นสิบเอ็ดเนาะ
อ่ะ มื้อ มื้อฮื้อเนาะ
มื้อ
อืมอืม
วันอาทิตย์
จันทร์ วันอาทิตย์นั่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
มันสิได้หาคนมาขนนำเด้อเพราะว่าบ่ได้มีรถขน
อยู่ในไซสเต็นเลย
อยู่ในวัด
อยู่วัดนะโอ้ก็มันข้ามออกไปก็บ่ได้ติเฮ้ย
อืม ก็ได้แล้วก็ต้องขนช่วยกันหั้นเด้
เออแล้วให้เขามาค้นซอย
ต้องใส่คนหลาย
เออใช้คนหลายหั้นเด้หรือว่าเอารถไถแก่ก็ได้
อืม
ไถแก่ออกประตูหลังซิมหั้นเด้
จะเห็นยัง
มันก็ใกล้ๆเนาะ
โอ้รถไถไปได้บ่เด้คือห้อมแท้หลังซิมน่ะ
โอ้ก็ต้องมองข้ามออกทางพี่
<coughs> เอาบ่ออกทางพี่แล้วก็เข้าเรือนบ่เฒ่าตั้งเนาะ
ไปคาสิ ไปคาซิมเนาะ
อืม
อะไรลูกหลานอย่ามาบ่ลูก
ข้าหัวแจก
คันแบกป้อนไปมันก็
แต่อันข้าหัวแจกบ่ได้ข้าซิมข้าหัวแจก
มันก็ เขาเขาแจกกับอันอิหยังกับศาลานี่นาง
เออ
ศาลาเฮ็ดใหม่
ลืมคำ
อ่ะลงไปเล่นขี้ดินลูกอ่ะ
อืมป้ามันเล่นแล้วนะ
ป้าแล้วแหละ
ยินดีดีใจนำเฮ้ยเอ้ย
ขอบใจเฮ้ย
โอ้
เอ็งสิเอ็งมื้อนี้เอ็งหาบอกคนในบ้านมื้อนี้นะเอ็งจะผ่านไปผ่านมาเอ็งเธอละบอกคนในบ้านเฮา
อืม อืมอืมอืม
ในบ้าน
อืม
ขอบมุกขอบใจเด้อเฮ้ย
อืมอืมขอบใจคือกันเฮ้ยเอ้ย
บักโด้เนี่ยมาอยู่ยังนี่
<laughs>
ขากแล้ววะที่นี่น้ำยังบ่น้ำน้ำหอ
นำ นำหอย
คุ้มเท่าไดนี่นะคะกันคุดเดี๋ยวว่า
ปลูกเอง
สิสิมาปลูกกินเอง
ปลูกเองขุดเอง
คุ้มจะได้เนาะคุ้มอ่ะกับพ่อกับคุ้มเนาะ
คุ้มแล้ว คุ้มแล้วเฮาก็อีนั่งกันสิพากันคุด
<laughs> เฮ้ยหัวอยู่เอ้ย
บ๊ายบายสิลูกบ๊ายบาย
โอ้ย จะเข้าหัวหยังเพิ่นก็เอ้ย
บ๊ายบาย
เพิ่นบ่อยากเมื่อแหล้วกูเบิ่ง
โอ
บ่อยากเมื่อบ่ลูกอยากเล่นน้ำ
้ยแก้มหั่นนะสู
อยากเล่นน้ำเอื้อยวะ
เอออะ อืม
ถอยลงได้นี่ ถอยลง
บ่อ๋อบ่กินนมมันยืดบ่
ฮะ
มันยืด
มันบ่ค่อยกินข้าวเนี่ย
เออมันไก่
อืม
เด็ก
น้องเนาะตักน้ำคือมันมาหดหมักโมก็หดหมัก
แม่ใหญ่ไปเที่ยวพาว่ากินโจ๊กคาบละห่อ
เออ
บัดเดียวนี่กินเครื่องห่อกินเบิด
เพิ่นมาบอกขึ้นเฮือนนะผู้ชมเว้ย
ป้าก็ไปก็ว่าก็ไป
มาเอิ้นมาเฮ้อนี่
กูสิกูสิไปเต้นนะเฮ้ย
แต่ว่าก็แต่ว่าก็ไปเต้น
<laughs>
นางว่าก็ไปเต้น นางว่าก็ไปม่วนเจ้าก็ไปแห่ไปกิน
เจ้าก็ไปม่วนเจ้าก็เออว่า
จะจะเป็นผู้สาวบ่ จะเป็นผู้สาวจะก็ไปม่วน
เดี๋ยวว่ากู
สาวก็ไปม่วนไปสื่นละว่า
เอาลูกให้เข้าม่วน
อีลอยนะ เจ้าแล้วไปม่วนร้อยแต่เอาไปน้ำไปม่วนน้ำ
อ่า
เดี๋ยวว่ามาบอกข่อยไปล้างถ้วยอะก้อยบ่
<laughs>
อาก้อย
ก้อย
ล่างกะล่างเฮ้ย
อืม เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์คำติชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องเจ้ สายแดกพี่น้อง สบายดี
ข่าวหากันคนแล้ว